กรมบัญชีกลางแจ้งข้อมูลข่าวสารด่วนที่สุดสำหรับครึ่งหลังเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเหมือนเดิม แต่จะมีการจ่ายเงินอะไรบ้างมีเพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ และที่สำคัญค่ะ 3 วันทำการที่เหลือนะคะ 4 รายการ 4 เด้งที่จะได้รับการโอนเงินรับสูงสุดกันคนละเท่าไหร่ ได้ทุกคนหรือไม่สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ติดตามการจ่ายเงินกรมบัญชีกลางแจ้งชัดตารางการจ่ายเงินครึ่งหลัง
กรมบัญ
3 วันทำการ 4 เด้ง 4 รายการทุกวงเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ครึ่งหลังในการจ่ายเงินจากบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยกรมบัญชีกลางนะคะ แจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วค่ะว่ายังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีกถึง 3 วันทำการเสียรายการสีเด้งเลยนะคะ ทุกวงเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ซึ่งเริ่มกันวันที่ 15 สิงหาคมจะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 50 บาทถึง 100 บาทต่อเดือน ซึ่งวงเงินตรงนี้ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ 15 กันยายน 2565 ค่ะ สำหรับในส่วนของวงเงินนะคะที่เป็นค่าน้ำค่าไฟจะโอนอีกครั้งหนึ่ง 2 วันนี้จะรับถึง 2 เด้ง 2 รายการนะคะ ในวันที่ 18 สิงหาคม 2565 และยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 18 กันยายนด้วยเช่นกันค่ะ จะเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ และก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนทุกวงเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ และก็สุดท้ายนะคะ 22 สิงหาคม 2565 สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนในเดือนสิงหาคมเป็นโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินแล้วก็คือ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ ซึ่งกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะ หากนำวงเงินมารวมกันทั้งเงินเพิ่มแล้วก็เบี้ยความพิการก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินล่าสุดที่กรมบัญชีกลางแจ้งชัดออกมานะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ